เอาข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านะ มามามา อ๋อตรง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 ไม่ตั้งไอวอลด้วยนี่เดเดเอาลงรถไม่ได้เอ้ย ลงรถไม่ติดอ๋อแล้วของแล้วของผมได้อยู่ได้อยู่ อ๋อ เข้าวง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 นอกไป มาดูกันว่าตานี้ผมจะขึ้นแดงได้หรือไม่
อย่างพี่เขาเรียกว่าตัวเต็มตอนซิปเป็นเฮนเนสซี่เขาเพียงได้เห็นแค่ตัวเอง
ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัดที่จะพูดอาจจะดูไม่ดีนะได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R O
งึดใครขอยืมก่อนเด้อ วงมันบีบแล้ว เฮ้ย <laughs> ลืมลืมลืมผมไม่ได้ขับรถนานมันไม่ได้ขับรถนาน มาครับมาครับ แอนซิ่งซิ่งกระบะซิ่งคันนี้ หลบหลบหลบแบบดิจิตอลนี่เอาข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านะ มามามา อ๋อตรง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 ไม่ตั้งไอวอลด้วยนี่เดเดเอาลงรถไม่ได้เอ้ย ลงรถไม่ติดอ๋อแล้วของแล้วของผมได้อยู่ได้อยู่ อ๋อ เข้าวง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 นอกไป มีเข็มมีเข็มเหรอมีเข็ม อ๋อชาร์จชาร์จนี่ snipe charger รัวไปรัวไป ครั้งนี้เป็นตาสุดท้ายนะครับนะทุกคนผมถ้าตอนนี้ผมได้ที่หนึ่งหรือ ที่สองก็ตามเอ้ย ที่หนึ่งมาแหละผมจะขึ้นแดงเลยนะ โอเคโอเคเฮ้ยลืมดูเลือดตัวเอง อืมไปไปไปรีบขึ้นรีบเข้าวงก่อนรีบเข้าวงก่อน เอาเอากดผิดมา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  บอกเลยว่าวงแรงมาก วงแรงจัดจัด รีบเข้าวงก่อนรีบเข้าวงก่อนเอ้ยเลือดเลือดเลือด <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ยมีมียากอกองใหญ่อยู่ เออทัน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  สวย สวยสวย มามามาแรงแรงเครื่องแรงเครื่องแรง เครื่องแรงจัดเดี๋ยวผม drift ให้ดู drift drift speed drifter นี่ไฟ drift เอ้า drift ไม่ติด มามามา เอ้ยมีคนมีคนมีคน มาครับคนสุดท้ายครับ ยืนหัวโดอยู่นั้น เอานี่นี่นี่รักของคมรักของคม รักของรักของคมไป เดี๋ยวผมซื้อเข็มเข็มเพิ่มไหนวะ อ่านี่นี่ นี่ ในตัวผมมีเข็มสองสอง <coughs> ว้าวเป็นจะหมดเฉยเลย มาครับมาครับ เอาลากหัวคมๆไม่โดน ลากหัวคมๆแบบไม่โดน อืมผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมได้เปรียบนะ เพราะว่าผมดักวงเลยตอนเนี้ย ผมเห็นวงปุ๊บปุ๊บผมขี่รถมาเลย เอาเอายังไงเองก็ต้องเข้าวง อยู่ที่ว่าเองจะมาทางไหนแค่นั้นแหละ เฮ้ยเขาอ้อมสายว่ะเฮ้ยฉลาดนี่ว่ะ อ้าวผมลืมตั้งไอวอลปิดไว้มันยิงซ้ายไม่ได้ เฮ้ยอ้อมซ้ายอ่ะ ดักเลยดักเลย นี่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  ลากของคมลากของคมลากของคมคมไม่โดนไม่โดน อย่างนี้ต้องระเบิดเอาไปกินสองทางไป มีไหมนี่เก้าลูก เอาไปเอาไปรัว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  อยู่ไหนวะอุ้ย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  โอ้โหโห ตายเกือบตาย ตั้งไอ้วอตั้งไอ้วอจะชาร์จอ่ะเอา ตั้งไอ้วอแต่ไม่กล้าลงมา ดักดักเหรอ เอาเอาบอกเลยว่ายาเยอะยาเยอะโยนมาก็ไม่เจ็บ มาดิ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 ลากหัวคมไม่โดน ไม่อ้าวอ้าวระเบิดอีกแล้วเยอะเหลือเกินนะระเบิดเนี่ย มามามาเอาไปกินเอาไปกิน โยนไป เอาสวนกลับโดนไปนะเจ็ดสิบห้า มามา เขาสติดีมากเขาไม่ลงมาที่ชาร์จผมเลย ยิงปีดอกเฮ้ยอืม ระเบิดแตกช้าเกินถ้าถ้าเร็วกว่านี้คือตาย ไงดีวะ มามามาเอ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 าเห็นนะเห็นนะเห็นนะ เห็นนะ ตัวโผล่ตัวโผล่งี้ ลากหัวคมไปเรียบร้อย ซ้ำซ้ำผมไม่ผมไม่รอนี่ <laughs> ที่หนึ่ง สวย ทุกคนทุกคน ขึ้นครั้งแรกทุกคนขึ้นครั้งแรก หลังจากที่ไม่ได้ขึ้นมานานเอ้ยไม่เคยขึ้นนี่หว่า นี่ครับ ครั้งแรกของผม แมตช์จัดอันดับนะฮะหรือโหมดทั่วไปที่เขาเรียกว่าแรงใหญ่อะไรนั่นแหละ ในที่สุดผมก็ขึ้นแดงกับเขาสักทีนี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมเพิ่งเคยขึ้นนะทุกคน ขึ้นครั้งแรกเลย อ่าเพราะว่าปกติผมจะลงแค่ สี่ วี สี่ นี่เห็นไหมผมก็เลยได้ท่าได้แค่ท่า สี่ วี สี่ มาเห็นไหมอันนี้อันนี้คือหนึ่งหนึ่งครั้ง เนี่ย แต่ สี่ วี สี่ ผมเก็บไปแล้วประมาณเท่าไหร่ไม่รู้แต่อันนี้คือผมเก็บแค่หนึ่งครั้งเนี่ยเห็นไหมอันนี้ทำไมเนี่ยแค่ครั้งเดียวคือครั้งนี้เลย ดีใจจัด โอ้
สุดจนดวงหรือไทยมากแค่ไหนก็ไม่รู้ เราก็เฝ้าชะเง้อหวังว่าเธอมามองดู เฝ้าฟูมฟักอุ้มชูหวังเคียงข้างแม่แก้มแดง ขอให้ยามเธอนอนมีแต่ความสุขแสน